โดยปกติแล้วนะครับสารสิ่งแปลกปลอมที่ปัจจุบันนี้ ชอบฉีดกันมากๆนะครับก็จะเป็นพวก 1 พวกซิลิโคนเหลวนะครับน้ำมันมะกอกนะครับแล้วอาจจะเป็นพวกยายูนิซันนะครับตอนแรกๆนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนมันใช้งานได้ดีแล้วก็ขนาดใหญ่ขึ้นจริงนะครับแต่พอไปนานๆแล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆครับเช่นเกิดปฏิกิริยาโต้ตอบของร่างกายทำให้ 1 เกิดแผลนะครับเกิดการก้อนการอักเสบเป็นหนองนะครับแล้วก็มีพังผืดเกิดขึ้นบางครั้งก็อาจจะทำให้บริเวณหนังหุ้มปลายเนี่ยไม่สามารถลูดเปิดแล้วก็ทำความสะอาดได้นะครับทำให้อาจจะดูแลความสะอาดไม่ได้มีสิ่งสกปรกเข้าไปทำให้เกิดการติดเชื้อเรื้อรังขึ้นมาได้แล้วก็บางทีก็อาจจะเกิดความเจ็บปวดได้แล้วก็ไม่สามารถร่วมเพศได้อย่างต้องการนะครับเพราะว่าเกิดจากปัญหาจากการฉีดสารเหล่านี้นะครับหลังจาก การที่มันเกิดปัญหาแล้วนะครับเราจะทำการแก้ไขยังไงนะครับสำหรับเรื่องการเกิดแผลการอักเสบเรื้อรังที่สำคัญคือเราไม่สามารถกลับเข้าไปเลาะไอ้ส่วนที่เราฉีดได้เพราะมันจะกระจายทั่วๆนะครับวิธีการแก้ไขก็คือ 1ทำการตัดส่วนที่ผิดปกติก็คือส่วนที่เราทำการฉีดออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำการนำหนังอัณฑะนะครับมาสร้างเป็นตัวที่หุ้มตัวแกนอวัยวะเพศใหม่นะครับวิธีก็คือมันจะมีอยู่2วิธีหลักๆนะครับวิธีแรกก็คือทำการผ่าตัดโดยใช้ครั้งเดียวนะครับผ่าตัดแบบครั้งเดียวก็คือนำถุงอัณฑะนะครับเข้ามาปะมาเติมแล้วก็มาตัดแต่งเพื่อให้เกิดเป็นหนังหุ้มอวัยวะเพศใหม่ โดยทำครั้งเดียวนะครับสำหรับวิธีนี้นะครับก็จะเหมาะในบางคนนะครับที่มีหนังอัณฑะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สามารถผ่าตัดได้ภายในครั้งเดียวนะครับอันนี้ก็จะดีนะครับอย่างที่2คือก็เป็นวิธีการ ฝังอวัยวะเพศเข้ากับอัณฑะก่อนนะครับก็คือในรายที่การยืดหยุ่นของหนังอัณฑะไม่ดีเราก็ต้องเอา หนึ่งแกนอวัยวะเพศนะครับไปหุ้ม ในถุงอัณฑะก่อนนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาหนึ่งนะครับเช่น 2-3 เดือนนะครับเพื่อให้เนื้อเยื่อมันเติมเต็มแล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้นหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการผ่าตัดเอาหนังของอัณฑะเนี่ยเพื่อมาทำเป็นลำของอวัยวะเพศอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งการผ่าตัดเนี่ยก็อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่2นะครับที่มันก็ทำให้กลับกลายเป็นเหมือนอวัยวะเพศปกตินะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลว่าจะสมบูรณ์กลับมาได้ประมาณเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็ถ้าดีก็จะประมาณ 80-90% เลยที่สามารถใช้งานได้นะครับบางคนเนี่ย เกิดปัญหาเรื้อรังไม่ยอมมาพบแพทย์สุดท้ายเนี่ยอวัยวะเพศเน่าหรือเกิดการอักเสบหรือว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นเชื้อมะเร็งได้ในบางครั้งนะครับก็อาจจะเชิญชวนว่าอย่าไปทำการฉีดพวกสารแปลกปลอมเข้าด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องการฉีดสารไปแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับก็สามารถแก้ไขได้เราก็แนะนำว่าถ้าเกิดปัญหาแล้วก็ควรรีบแก้ไขให้กลับสู่ปกตินะครับ